สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ แพรค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาลูกค้ามาดูเป็นหมวดงานแฟชั่นรวมชายหญิงนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นล็อต BG ค่ะ น้ำหนัก 90 กิโลกรัมนะคะ ลูกค้าจ๋าราคาอยู่ที่ 6,000 บาทจำนวนชิ้นประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ 300ถึง350 ชิ้นนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะประมาณ 18 บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดรวมเลย
Uniqlo ค่ะ ใช
มีทั้ง่ผู้ชายมีทั้งผู้หญิงค่ะแต่ราคาสุดคุ้มมากๆ90กิโลราคาเพียงแค่ 6,000 บาท
6,000 บาท
ลูกค้าจ๋าต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณการที่18บาทนะคะอุ้ยพี่ก็ได้
ใช่
Uniqlo นะของพี่สีฟ้า
ตัวได้ Uniqlo สีขาวลูกค้าจะเป็นเชิ้ตมีมาเป็นแฟชั่นในนี้ก็มี
ป๊าด มีค่ะ
หรือว่าจะเป็นหมวดเสื้อยืดเสื้อคลุมเสื้อ
ซาร่าค่ะ
สูทลูกค้าจากกางเกงกระโปรงในนี้คือมีหมดครบจบในกระสอบเดียวเลยนะคะ
ใช่ค่ะถามหาผู้หญิงมีค่ะลูกค้าจ๋าถามหาผู้ชายมีนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ ถูกต้องค่ะ
หมวดของเขาคือแฟชั่นรวมรวมมาทั้งผู้ชายรวมมาทั้งผู้หญิงเลยลูกค้าจ๋าพ่อค้าแม่ค้าใหม่นะคะไม่รู้ว่าอยากจะขายงานผู้ชายก่อนหรืออยากจะขายงานผู้หญิงก่อนยังเลือกไม่ได้ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำหมวดนี้เลยแนะนำกระสอบนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะเหมาะมากสำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบยังไม่ทราบว่าอยากขายหมวดไหนชัดเจนหรือว่าอยากขายรวมๆนะลูกค้าจะสามารถนำตัวนี้ไปเลยลูกค้าจ๋าถ้ากางเกงสแล็กขายดีลูกค้าสามารถมาเอาสแล็กล้วนได้
แฟชั่น ค่ะ ซาร่าค่ะ ได
หรือ้ว่าจะเป็นเสื้อแฟชั่นขายดีลูกค้าจ๋ามาเอาเป็นเสื้อแฟชั่นก็ได้
ได
ลูกค้าจ๋า
้
บัคของเรามีสินค้าหลากหลายรายการเลยนะแต่ว่าถ้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบเป็นมือใหม่อยากลองขายก่อนลูกค้าจ๋าแนะนำตัวนี้เลยเพราะว่าตัวนี้ได้ทั้งหมด
Uniqlo ค่ะ
90 กิโลกรัมนะลูกค้าจ๋า 90 กิโลกรัมในราคา 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆคุ้มๆเลยเป็นกระโปรงยีนมีค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อมีมาอยู่ในนี้หรือว่าเป็นแจ็คเก็ตสวยๆแบบนี้ก็มีมานะคะลูกค้าจ๋าเอาไป
ใช่
mix ไป match กันได้เลยนะ
ถูกต้องค่ะ
ลูกค้าจ๋าสามารถนำไป mix ไป match กันได้ up ทำราคาได้
ใช่แล
จากต้นทุน้ต่อตัวนะคะ18บาทลูกค้าจ๋าเอาไปจับเซ็ตจับคู่สามารถ
ว
up ทำราคาได้เลยนะคะ Under ค่ะ
ใช่ค่ะ
ป้าเท่อะ
ต้นทุน 18 บาทเนาะ
อุ๊ยอันนี้พี่ใส่แจ็คเก็ตข้างนอกเนาะแล้วก็เป็นเสื้อกล้ามข้างในได้ไหม
วิ
เท่นะเดี๋ยวลองจัดก่อนนะคะ
ได้ อะลอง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 
รอก่อนนะคะลูกค้าจ๋าสวยๆเลยอยู่ในนี้นะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากๆ 18 บาทเท่านั้นนะคะอุ๊ย
ใช่
ได้นะ
หรือว่าจะเป็นเสื้อตัวสีดำของพี่มินแขนกุดเมื่อกี้
ค่ะ
กับกระโปรงยีนด้านหลังที่ไปก่อนหน้านี้ก็ได้
ได้ ได้
ลูกค้าจ๋าจับแมทกันได้หลากหลายเลยเพราะว่าแฟชั่นไม่มีถูกไม่มีผิดนะลูกค้าจ๋าแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนอยากใส่ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าป้าดแบรนด์มาอีกแล้วค่ะแพรค่ะ
อะไรเอ่ย
เมื่อกี้พี่เจอ Under เมื่อกี้พี่เจอ Zara ต่อด้วย Uniqlo ค่ะลูกค้าจ๋า
Uniqlo อีกแล้ว
Uniqlo มี มานะคะสไตล์เสื้อยืดแบบนี้มีมาลูกค้าจากข้อดีของเขานะคะที่เป็นงานรวมเอาไปเลือกได้เอาไปทำราคาที่แตกต่างกันได้ลูกค้าจ๋าถ้าเป็นงานผู้หญิงขายดีมาเอาผู้หญิงล้วนถ้างานผู้ชายขายดีมาเอาผู้ชายล้วน
จ้ะ ใช่ ค่ะ ถูกต้อง
หรือว่าเสื้อยืดขายดีมาเอาเสื้อยืดล้วน
หรือว่าจะเป็นสูตรขายดีมาเอาสูตรล้วน
ดัง มาเอาสูตรล้วนลูกค้าจะสามารถไปแยกตลาดได้อีกทีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอยากแนะนำจริงๆนะสำหรับหมวดนี้นะเพราะ
ป๊าดอ่ะ ใช่ค่ะ
ตัวนี้เป็นเกรด A ด้วยนะลูกค้าจ๋ามีเปอร์เซ็นต์เสียหาย 5-15% ตามเกณฑ์ของทางบริษัทเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะอยู่ในนี้ค่ะมาเลยกางเกงกระโปรงเดทนะคะลูกค้าจ๋าเสื้อนะคะเสื้อกล้ามเสื้อแขนยาวเสื้อขอบมีมาอยู่ในนี้เลยลูกค้าจ๋าเสื้อยืดเสื้อใส่เดี่ยวก็มีมานะคะ
GU ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
ป๊าด Uniqlo ค่ะ
ตัวนี้ GU เป็น
อุ้ยจีอยู่อุ้ยน่ารักอ่ะได้นะ
เป็นทรงครอบ เป็นทรงขอบด้วยนะลูกค้าจ๋า
อันนี้พี่ใส่ครึ่งตัวอันนี้ใส่ได้เพราะไม่เป็นเสื้อยืด
นี่เราไม่เล่นตัวเอง มันเสื้อยืดเราใส่ได้
ใส่ได้แต่ว่าพุงออกนิดนึง
ไม่เป็นไรตัวนี้เขาฮิตแฟชั่นนี้แหละเจ้าของอยู่
โชว์พุง ไม่
ใช่
ได้โชว์แบบหน้าท้องเหมือนคนอื่นโชว์พุง
ใช่
โอเคแนะนำดีมากนะคะลูกค้าจ๋า
อ๋อ ลูกค้าจ๋า
เอา
เอา
พูดเหมือนกันทำไมเนี่ย
อะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้วิเป็นกระโปรง
ค่ะ
น่ารักจัง ลูกค้าจ๋าตัวนี้
อุ๊ย
กับเสื้อขาวพี่มินตัวเมื่อกี้ก็ได้
ได้
ลูกค้าจ๋าคุ้มๆเลยนะ
อุ๊ยอันนี้เป็นกางเกงทำงานนะ
เป็นทรงกระโปรงไหมน่าจะเป็นแบบคูลอต
ใช่แค่ออกแนวคูลอตเนาะสวยนะ
เนาะ อ่ะใช่ สวยเลยนะ
พี่ว่าเหมาะกับคนสูงอย่างเราเลยนะคะเป็นเอวสูงใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าคนสูงกว่าเราก็จะเป็น5ส่วนแล้วนะ
แน่นอนอยู่แล้วเรามันคนสูง
<laughs> ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆเลยค่ะแนะนำนะคะพ่อค้าแม่ค้าที่แบบว่ากำลังหาอาชีพเสริมนะคะลูกค้าจ๋าแต่ไม่รู้จะขายอะไรแนะนำหมวดนี้นะคะอ่ะต่อด้วย
หนูเป็นหรอ
Uniqlo ค่ะ
หนูได้แล้วหนึ่งชุด
อุ้ยชุดนี้สวยอ่ะ
กางเกงพี่มินกับเสื้อหนู
ใช่เสื้อกับกางเกง
สามารถใส่ไปทำงานได้เลยนะ
อุ้ยออกแนวอะไรนะมินิมอลเนาะ
ใช่อยากมินิมอ่ลมินิมอลก็มานะ
อุ้ยสาวญี่ปุ น อุ้ยสาวญี่ปุ่นอ่ะ
ใช
ต่อด้วยเดทค่ะลูกค้าจ๋าเดท
่
Uniqlo สวยๆแบบนี้เลยต้นทุน18 บาทค่ะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้18 บาทเท่านั้นได้เดทสวยๆแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยอันนี้ของพี่ก็ญี่ปุ่นนะ
อุ้ยน่ารักจัง
น่ารักไหม
ใช่เป็นกระโปรงลายสกอตกับเสื้อแขนยาว
อุ้ยสวยอะ ไซส์โอเคเลยนะไซส์
ไซส์หนู ได้ ML อ่ะ
ได้ได้ได้เอ๊ะจะบอกว่าตัวเองใส่ L อุ้ย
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 ยังใส่ L อยู่ยังไม่ขึ้นเป็น XL แต่ว่า
เอาเหรอ
อีกสักนิดก็ไม่แน่
โอเคค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์มีค่ะมาเลยนะคะไซส์สตาร์ทตั้งแต่ S M L XL มีมาอยู่ในนี้เพราะว่างานของเขาคะมาเลยนะคะลูกค้าจ๋าไม่ได้การันตีว่าจะเจอไซส์ไหนเยอะไซส์ไหนน้อยนะคะ
ใช่ อุ๊ยพี่มิ้นหนูชอบกางเกงตัวนี้จัง
อุ้ยสวยอ่ะ
เขาเรียกเป็นอะไรนะ5 ส่วน 6 ส่วนเหรอใช่ไห่มถ้าสำหรับหนูเป็นเอวสูงด้วยนะ
ใช เป็นเอวสูงด้วยใส่กับขอบได้ไหม
ใส่ได้
อุ้ยสวยนะ
ใส่กับเสื้อแบบทับในอ่ะกำลังน่ารักน่ารัก่เก๋ๆเลยนะลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้นะ
ใช อุ้ยอันนี้กิปป้าแกป้าค่ะ ลูกค้าจะอุ้ยสวยอ่ะ
อุ๊ยสวยใช่
อ่ะแพรเอาสูตรไปใส่คู่กันค่ะ
สวยเลยค่ะ อุ๊ยเก๋อยู่นะ
เก๋เด้อ
ลูกค้าจ๋าจะซื้อไปใส่เองหรือหารกับเพื่อนก็ได้นะสำหรับตัวนี้นะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเอาไปขายด้วยก็ได้ลูกค้าจ๋าคุ้มๆยั่วๆเลยนะสำหรับกระสอบนี้นะลูกค้าจ๋า90
ได้ค่ะ
กิโลกรัมราคา 6,000 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า CF ได้เลยไม่ว่าจะเป็นกระสอบรีวิวนี้ก็ได้ลูกค้าจ๋า
ได้ค่ะ
ได้ตามที่เรารีวิวทุกตัวเลยค่ะหรือว่าจะเป็นกระสอบใหม่สำหรับสายลุ้นเองเปิดเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าถ้าชอบตามที่เรารีวิว CF ได้ค่ะ ลูกค้าจ๋าแต่อยากลุ้นเองอยากเปิดเอง ลูกค้าจ๋ากระสอบใหม่มีพร้อมจัดส่งนะคะ จัดส่งทั่วประเทศเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็น ในประเทศไทยหรือว่าเพื่อนบ้าน
ได้ ถูกต้อง
หรือว่าต่างประเทศ หรือว่าต่างทวีปนะคะ ลูกค้าจ๋าของเราก็จัดส่งนะ
ใช่ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามก่อนได้
ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตกนะลูกค้าจ๋าประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าต่างประเทศลูกค้าจ๋าถ้าสนใจขายเสื้อผ้ามือสองหรือว่าอยากเอาแบบไปเพิ่มเติมธุรกิจตัวเองนะทักเข้ามาพูดคุยสอบถามบักเราได้บักเรามีสินค้าค่อนข้างหลากหลายรายการเลยนะแล้วก็แยกหมวดแยกประเภทค่อนข้างชัดเจนนะลูกค้าจ๋าจะเป็นเสื้อกางเกงกระโปรงเดรสหรือว่าจะเป็นพวกกระเป๋าเราก็มีนะลูกค้าจ๋าสนใจสามารถทักเข้ามาขอดูรีวิวก่อนได้ลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า LINE สามารถทักหาเราได้เลยหรือจะโทรหาพนักงานขายก็ได้นะลูกค้าจ๋าเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าโพสต์นี้6เบอร์ลูกค้าจ๋าชอบเบอร์ไหนโทรเบอร์นั้นได้เลยหรือว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบไม่สะดวกโทรก็สามารถนำเบอร์ไป add ไลน์ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสะดวกช่องทางไหนสามารถทักได้นะคะลูกค้าจ๋าสามารถ
ใช่จ้ะ
inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสะดวกโทรเบอร์โทรที่ขึ้นหน้า Facebook เท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าเน้นย้ำอีกทีนะคะ เบอร์โทรที่จะโทรหาพนักงานโดยตรงได้คือเบอร์โทรที่ขึ้นหน้า Facebook 5 6 เบอร์นี้
ใช่
แต่ถ้านอกเหนือจากนี้จะไม่ใช่แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าโทรได้เลย6เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าเฟซหน้าโพสต์นี้นะลูกค้าจ๋าเลือกโทรได้เลยจะเป็นเบอร์ไหนก็โทรติดหมดนะลูกค้าจ๋ากรณีที่โทรไม่ติดก็คือไม่มีสัญญาณเท่านั้นนะลูกค้าจ๋าแล้วก็แบตหมด อาจจะยังไม่ได้เสียบสายชาร์จนะลูกค้าจ๋าตัวนี้ต้องขออภัยนิดนึงนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ถ้าโทรไม่ติดนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำ add ไลน์ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าพนักงานไม่รับสายนะคะ
ใช่
ลูกค้าจ๋า add ไลน์เบอร์โทรที่ขึ้นหน้า Facebook ก็ขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าจ๋าก็ทักหาเราได้โดยตรงได้เลย หรือลูกค้าสะดวกคุยกับแอดมินค่ะ ลูกค้าจ๋า inbox เข้ามาได้นะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นทาง หน้าเพจที่เรารีวิวอยู่ตอนนี้หรือ
อ่าฮะ
จะ inbox ไลน์นะคะ ลูกค้าจ๋าหาเราก็ได้นะคะ หรือเว็บไซต์ของเรานะคะ หรือว่าช่องทาง TikTok นะคะ ลูกค้าจ๋าติดต่อเราได้หลากหลายช่องทางเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าลูกค้าท่านใดที่แบบอยากรู้อยากทราบนะลูกค้าจ๋าว่าบัคมีสินค้าประเภทไหนบ้างลูกค้าจ๋าเข้าไปใน Google ได้เลยนะพิมพ์หาว่าบัคเสื้อผ้ามือสองนะลูกค้าจ๋านะจะเป็นลิงก์เว็บขึ้นมาเลยนะลูกค้าจ๋าในเว็บก็จะมีเป็นแคตตาล็อกนะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดสินค้าที่แบ่งค่อนข้างชัดเจนในนั้นก็จะมีเป็นหมวดสินค้าเป็นราคาเป็นต้นทุนประมาณการคร่าวๆเอาไว้ให้ลูกค้า ได้ศึกษากันนะคะ
ใช่ค่ะสวัสดีลูกค้าด้วย สวัสดีคุณพ่อสมหมายด้วยนะคะแฟนตัวยงของบักเรานะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะสวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยไม่ว่าจะเป็นผู้ที่รับชมตั้งแต่ต้นไลฟ์ลูกค้าจะหรืออาจจะเพิ่งเข้ามาหรือว่าจะเป็นชมย้อนหลังนะคะลูกค้าจะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้
S&M ค่ะ
Facebook ของบัคเราด้วยนะคะ
อุ๊ยแพรกางเกงสีชมพูคู่กับเสื้อพี่ได้ไหม
ไม่ได้
ได้ไหม
ได้อยู่
<laughs> น่ารักนะ
นะมันน่ารักนะลูกค้าจ๋าแฟชั่นญี่ปุ่นนะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นน่ารักน่ารักสำหรับสายมินิมอลก็ได้ใส่ทำงานใส่ไปเที่ยวคาเฟ่ลูกค้าจ๋าหรือบางตัวสามารถใส่ไปทำบุญเข้าวัดเข้าวาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ เข้าวัดแล้วก็เข้าวาด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แต่เข้าวาอยู่ที่ไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
อ่ะสวยๆยั่วๆค่ะ ลูกค้าจ๋า90 กิโล 90 กิโลอุ๊ยได้เดทสายเดี่ยวค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้นะคะ 90 กิโลราคา 6,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าจ๋า 6,000 บาทเท่านั้นพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ สามารถ CF ได้เลย เป็นกระสอบใหม่ก็ได้ เป็นกระสอบนี้ก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถCF ได้ทั้งหมดเลย อยากลุ้นเองก็เป็นกระสอบใหม่
ดูได้กระโปรง
อยากได้ตามที่เรารีวิวก็แนะนำเป็นกระสอบนี้นะคะ และก็ถ้าลูกค้าซื้อครบ 20,000 นะคะ ลูกค้าจ๋าได้ส่วนลดด้วย 1,000 บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าได้เป็นสมาชิกบัคด้วยนะคะป้าเด็ด
อุ้ยตัวนี้สวยอ่ะ
ตัวนี้สวยเหมาะกับแพรมากเลยอะแพร
หนูอยากได้
เหมาะกับแพรมากเลย แต่ว่าคีโพจะออกนิดนึงนะคะเพราะว่าของเขารับอยู่ตรงพื้น
ไม่ออกหรอก ไม่ออกหรอกแล้วหนูเอาขึ้นมา
ไม่ออกใช่ไหม อ๋อ
หนูเอาเอวขึ้นมา
อ๋อหนูเอาเอวขึ้นมาใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆเลยนะลูกค้าจ๋าต่อจากพี่มินเมื่อสักครู่นะคะลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกบัคของเราเป็นแล้วเป็นเลยไม่มีวันหมดอายุนะลูกค้าจ๋าเป็นครั้งเดียวก็คือถือว่าเป็นตลอดไปเลยนะลูกค้าจ๋าเพีย่งแค่จำชื่อหรือว่าเบอร์โทรของลูกค้าได้นะคะลูกค้าจ๋าที่เปิดบิลครั้งแรกนะสามารถแบบให้เราเช็คก็ได้นะคะลูกค้าจ๋า
ใช ใช่ค่ะ โปรโมชั่นสำหรับสมาชิกบัคนะคะ ลูกค้าจ๋าของเราจะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปนะคะลูกค้าจ๋าแต่ละเดือนของเราก็จะคืนกำไรให้ลูกค้าแต่ละหมวดหมู่เนาะถ้าลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคอยู่แล้วนะคะ
ใช่จ้ะ
ลูกค้าจ๋า และก็ขายงานที่เป็นโปรโมชั่นของเราอยู่แล้วนะคะลูกค้าจะสามารถ
อ่า
CF ได้เลย
ใช่ค่ะ
บางรายการอาจหมดแล้วก็มีนะคะ ลูกค้าจ๋าไม่อยากให้พลาดนะคะ ลูกค้าจ๋ารายการโปรคืนกำไรของเรานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นสำหรับเดือนมีนาของเรามีเป็นโปรโมชั่นราคาพิเศษนะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
สามารถ ดูหน้าโพสต์ได้เลยนะลูกค้าจ๋าหน้าเฟซของเราเลยว่าเป็นรายการอะไรบ้างสำหรับลูกค้าท่านใดที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วสามารถซื้อสินค้าในราคาโปรโมชั่นได้เลยแต่ว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะลูกค้าจะซื้อสินค้าหมวดที่ไม่ใช่โปรโมชั่นของเราให้ครบ 20,000 ตัวนั้นจะได้ส่วนลดด้วย 1,000 บาทแต่ถ้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบอยากซื้อในราคาโปรโมชั่นเป็นสินค้าโปรโมชั่นของเรานะลูกค้าจ๋าสามารถซื้อรวมๆกันได้เลยค่ะรหัสได้เลยทั้ง10รายการที่เป็นโปรโมชั่นให้ครบ
ใช่ค่ะ
20,000 บาทลูกค้าจ๋าตัวนั้นจะได้ในราคาโปรโมชั่นไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะคุ้มๆยั่วๆเลยแบบไหนก็คุ้มค่ะลูกค้าจะป้าน Uniqlo ค่ะ Uniqlo มาอีกแล้วป้ายห้อยแบบนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
อ๋อมีโคมไฟห้อย
อุ้ยสวยอ่ะ สวยอ่ะเป็นลายของดิสนีย์นะคะลูกค้าจะ collab กับดิสนีย์ด้วยอุ้ยลายช้าง
ช้างหรือเปล่า
ช้างนะคะช้างนะคะลูกค้าจ๋าสวยๆเลยอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอยู่แล้วหรือว่ากลุ่มพ่อค้าแม่ค้าใหม่นะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยเป็นห่อค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะหมวดนี้นะคะไปคัดแยกทำราคาได้เลยกระโปรงขายราคาหนึ่งเสื้อขายราคาหนึ่งได้กางเกงขายอีกราคาได้เลยนะคะ
อ่า ใช่จ้ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะลูกค้าจะจับทำราคาได้หลากหลายเลยต้นทุน18บาทเสื้อจะเอาไปขายตัวละ80ก็ได้
ได้
กางเกงขายตัวละ100เดรสขายตัวละ 150นะลูกค้าจ๋าสามารถจับไปทำราคาได้หมดเลยนะคัดแยกแบ่ง
ได้ ได้ค่ะ
ทำราคาได้เลยนะลูกค้าจ๋า
อ่ะต่อด้วย Adidas ค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์ของเราไม่พักเลย Adidas มีมา GU มีมา Uniqlo มีมา H&M มีมานะคะลูกค้าจ๋า Edwin มีมานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋านี้เดี๋ยวเป็นประมาณการคร่าวๆนะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะลูกค้าจ๋าเป็นแฟชั่นรวมชายหญิงนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นล็อต BG ค่ะน้ำหนัก 90 กิโลกรัมนะคะราคาอยู่ที่ 6,000 บาทค่ะจำนวนตัวประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ 300 ถึง 350 ตัวนะคะตกต้นทุนต่อตัวค่ะประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ 18 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อบัตรได้หลากหลายช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะเดี๋ยวจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะบัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะฝากไว้อีก2ช่องทางค่ะคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ